ค่ะมื้อนี้เป็นวันโกนนะคะ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะนนทิยาจะติดธุระมาบ่ได้ก็เลยมาไหว้มื้อนี้แทนนะคะ FC เพิ่นโชคดีเพิ่นเห็นแนวทางอยู่องค์ปู่เพิ่นโชคดีทั้งบนทั้งล่างนะคะ คุณบุญล้อมนะคะ คุณบุญล้อม ผ้าสมบูรณ์นะคะเพิ่นก็โอนเงินมาให้นนทิยาไหว้ปู่ให้นะคะนนทิยาก็ซื้อพวงมาลัย18พวงดอกไม้2กำซื้อผลไม้ซื้อขนมนะคะเมื่อวานนี้ผลไม้แม่ค้ายุดนะคะ ก็ได้นิดน้อยนะคะ นนทิยาก็จะไหว้ให้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตส่องตามองค์ปู่นะคะวันที่ผ่านมานี่นนทิยาจับปิงปองนะคะ จับปิงปองเป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกนี่เป็น839ข้างล่างเป็น88นะคะ ผลปรากฏว่าเลขออก38ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นนทิยาจะให้ท้ายคลิปหรือกลางคลิปจะให้น้องนุ่นจับปิงปองนะคะ ว่าแนวทางในงวดนี้จะเป็นโตได้นะคะ จะขอพรปูตะกอนจะจับปิงปองจะซ่องตามองค์ปู่ไปประมาณ4 นาทีนะคะซ่อง4 นาทีเราก็จะจับปิงปองแล้วก็จะซ่องอีกรอบนึงแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับ FC ที่เพิ่นโชคดีนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นกระถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นเห็นของเพิ่นเองนะคะนนทิยาซองให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอโมทนาบุญกับ FC ให้เพิ่นโชคดีตลอดปีและตลอดไปรวมทั้ง FC ทุกคนทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ นนทิยาอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ ดวงอาจจะบ่ดีบารมีบ่หลายบ่เห็นตัวเลข แต่ว่า FC อาจจะดวงดีมีบารมีก็นะคะ มื้อนี้จะสายจักหน่อยเด้อค่ะ แดดออกแล้วนะคะ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบดีบารมีบ่หลายนะคะ อาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ นะคะวันที่ผ่านมานนทิยาก็จับปิงปองตั้งแต่ต้องงวดนะคะเพิ่นก็ให้839นะคะเลขออก38ล่างนะคะ นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้น้องนุ่นจับปิงปองนะคะ ให้ FC นะคะ น้องนุ่นหวัดดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
นะคะจะให้น้องนุ่นจับปิงปองให้ FC เอา3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะในงวดวันที่1
ค่ะ
ธันวาคม 2567เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นมาตามปิงปองนะคะปูเมตตาลูกหลานเด้อค่ะปูน้องนุ่น บ่ได้มาไหว้ปูหลายปีแล้วนะคะเพิ่งจะได้มานะคะเพิ่นไปเรียนอยู่มหาสารคามนะคะ
เอากี่ตัวนะคะ
เอา3ตัวบนก่อนแล้วก็2ตัวล่างตัวที่1คือเลข3นะคะ อยู่ในนี้จะมี20ลูกนะคะลูกละ2เอาลงคือเก่าเพื่อเป็นเลขเบิ้ล ตัวที่1คือเลข3คนก่อน ตัวที่2ตัวที่2คือเลข8นะคะ คนเลย คนแห้งๆก็ได้ ตัวที่3คือเลข3นะคะ เป็น383อ่ะ2ตัวล่าง8อีกแล้วเอ้า8คือสิหลาย
แปดได้แปด
<laughs> 2ตัวล่างเป็นเลข8อีกแล้วอ่ะ ตัวสุดท้าย อย่าบอกนะว่า8อีก 0นะคะ ข้างล่างเป็น80ข้างบนเป็น383นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะให้ FC โชคดีเด้อที่น้องนุ่นจับปิงปองนะคะ ปูน้องนุ่นจับปิงปองได้383ข้างล่างได้80นะคะก็ขอให้ตัวเลขที่เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของปูในงวดวันที่1ธันวานะคะ สรุปว่าน้องนุ่นจับปิงปอง นะคะ ได้383นะคะ3ตัวบนนะคะ383ข้างล่างเป็น80นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแล้วนนทิยาจะเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาเป็นผู้จับนะคะจับตั้งแต่ต้องงวดแบบนี้นะคะเป็น งวดที่ผ่านมาเป็น839ข้างล่างเป็น88นะคะเลขออก38ล่างนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เป็นน้องนุ่นเป็นคนจับนะคะลูกสาวเป็นคนจับได้383กับ80นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ แล้วนนทิยาจะส่องให้เบิ่งอีกจักน้อยนะคะตามองค์ปู่นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะปู่ในงวดวันที่1ธันวาคม2567นะคะ นะคะแสงแดดออก ความรู้สึกเหมือนโดนแสง นะคะ FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันเด้อค่ะนนทิยาจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายบ่เห็นตัวเลขนะคะ นะคะ สรุปนะคะ สรุปในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ น้องนุ่นจับปิงปองนะคะ สามตัวบนนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาก็จับเป็น839แต่ว่าไปออกสามออกสองตัวล่างคือ38นะคะสำหรับงวดนี้น้องนุ่นจับปิงปองเป็น3 383นะคะ ข้างล่างเป็น 80นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใช่บ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางของปู่ขาวน้องนุ่นจับปิงปองนะคะนนทิยากะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ